เอาเห็นอย่างน้อคนมองเห็น
ขอพัดลมฮ้อนเป่าผม
พี่น้องมาได้เป่าผมใหม่น้องม้วนพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ
เพิ่นเฮ็ดข่อยเป่าพัดลมเลย
เออ เอาโอ้
อ่ะเป่าเป่า
อันตัวนี้เลยตอนนั้น
นี่กดขึ้นจังซี่
พี่น้องเอา
เห็นบ่
เป่าผมใหม่เพิ่นมันเพิ่นเฮ็ดยากเพิ่นพี่น้อง
เป่าให้มันแห้ง
ลูกไปเห็นสิว่าอยากอัน อันนั้นเล่นน้ำบ่เนาะแบบนี้เนาะ
มานอนกินนมอยู่ในห้อง
มันก็ดีเนาะมันเฮ็ดให้ผมเปียกๆแห้งได้คันฮ้อนคักก็บอกมาเด้อ
เอาฮ้อนอะไรมันยังแห้งไว
อืม เอาผมเจ้าขึ้นหนาขึ้นอยู่แล้ว
ข่อยใช้แชมพูอันชัน
อื ม
มัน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 โป่งแล้วไปมึงมันโป่งอ่ะ
กำลังโปง
นี่มันบอก
เออ
ตอนแรกนะบ้างมันบอกแฟน
ตอนนี้บางเลยพี่น้องวันนี้ผมบนมันตาหัวนะก็ กับผมแต้มขึ้นก็มีเด้
เออผมมัน
เออแห้งไว้เด้เนาะพี่น้องเนาะ
เออ เป่าข้างขางนำ
เออคันแม่นเกิดว่าเฮาบ่มีแนวเป่านี่มันน่าแห้งเลยเนาะ
คอนเทนต์คอนเทนต์ผัวเมียผีบ้าจ้า เป่าผมให้เมีย
เออโอ้มันก็ฮ้อนอีหลีเลยพี่น้อง ผมบ่เสียที่แม่ฮ้อนแบบนี้
บอ ผมเขาบ่เสีย มันเป่าข้างหน้านำ
หนักกันหนักก็ได้ปวดมืออยู่
โอ้อยู่ได้ร้านเสริมสวยเอาอยู่จังสิแหละมือนี่จนพองเลยนิ้วก้อยนี่
เออ เออ มันก็หนักก็ได้พี่น้อง
อาบน้ำแล้วก็แล้ว
แห้งมันได้หรอ
เป่าให้มันแห้งกว่านี้ก่อนมันยังหมาดอยู่
เออ
มันมุนมัดค่ะผมเปียก
ทั้งที่ต้องมีแนวแลกเปลี่ยนเขาเด้อทั้งที่เด้อ
แลกเปลี่ยนอะไร
ยังที่แล้วก็ประมาณ ยังที่จะต้องตัดเล็บไปข่อยเด้อบัดนี้
อ้าวตัดเองตี
เอาแต่ผมยังไงพอให้ไห้เนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เฮ็ดเจ้าเฮ็ดเอง
อันใด
เป่าให้มันแห้ง นี่เป่า
โอ้ฮ้อนคักเลย
ข่อยซื้อตั้งแต่ คลอดมาหน้าแรกๆไดตัวนี้แปดร้อยบาททนขนาดพี่น้อง
อืม อืม
ซื้ออันน้อยๆนะบททนใหม่ อันสามร้อยห้าสิบนะอันนี้แปดร้อยข่อยซื้อตั้งแต่เขาคลอดน้องมาหน้าผม ที่เข้าสี่ปีแหละไดตัวนี้ <laughs> ได้สามปีละใส่มา
ทนเลยพี่น้อง
อ่า
ขนาดน้องมาหน้าโยนแล้วโยนอีก
แม่
อันฮ้อนนะบอกพ่อเด้อ
นี่เห็นบอกมันเปียกเจ้ากระจับจับเลยว่าเป่าผมเนี่ยสั่งอะไรที่เป็นแนวนี้
โอ้ยสร้างโมจักดอก
เอาพอแล้ว
ว่าแล้วว่า
เออ เออถือพัดลมมันก็เศร้าเอง
เออเป็นไดเป็น
แป้งก็จะอยู่ใช้น้ำปองแป้งข่อยนี่
ทาครีมพอนน้ำหนานยังนั่น
มาทาแล้ว
เออแห้งเลยพี่น้องเลย โน้หนังหัวจนห่อนเลย
อ่อนนะ
ห่อนเลยล่ะ
สระผมมันซัก
ใช้กันนะมันคอยเบิ่งเนาะ เออมีเส้นน้อยๆฝอยๆขึ้นเด้
เบิ่งงอกดูมีงอกเลย
หมอหมอคนนี้
พื้นเบิ่งพื้นเบิ่งมาเถอะมันมีได้
มีคอนเทนต์มาเสริมสวยให้กันเด้อผัวเมียพี่น้อง
ฮะมันมีอยู่มีงอกบ่ อายุสามสิบสี่ปีเลยครบรอบแล้วได้นี่
อีกที่ห้าปีก็เห็นหมดแล้วนี่ มันไอ้ข้อน่ะงอกหลายเส้นมาได้ไอ้ข้อน่ะ
ข้อก่อนข่อยสามปี
เออ
มาข่อยติตัดเล็บมา
ไอ้ข้อน่ะงอกครับก็
เอาเล็บมือมา
ไอ้ข้อน่ะงอกครับก็อันไอ้เพชรอีก
โอ้ยคอนเทนต์ผัวเมียพี่บ้าได้จ้า
อันนั้นเขาอยากถ่ายทอดความเป็นว่า เขาอยู่ร่วมกันเขาเห็นอีหยังเขาเป็นยังไงนะพี่น้องวิถีชีวิตของแท้นะพี่น้องอันนี้
เฮ้ย
อืม
จะได้รู้ว่าคางคกกับเป๋นี่รักกันหรือเปล่าหรอ
<laughs> เอาอัน
นี่แหละชีวิตของข่อย
อันแนวตัดอันแนวตัดเล็บเพิ่นเพิ่นถนัดตัดอันนี้เลยครับคนบัดบ่าวเพชรมักแบบหนีบกับกับเอานะ เจ้าคือพ่อตอนเจ้าเฮ็ดอยู่ร้านเสริมสวยว่าแม่เห็นสิ
เออบัดอนาคตภายภาคหน้า YouTube บ่มีรายได้แล้วข้อยก็สิพาเจ้านี่แหละ พาเขาไปหาเห็ดเล็บ
ข่อยมี
หารับจ้างเห็ดเล็บ
ข่อยมี เอฟ ซี ข่อยเหนียวแน่นนี่แหละนะป้าลุงไว้
ถ้าเกิด YouTube บ่มีแล้ว บ่มีคนเบิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องเบื่อข่อยเบิดแล้วค่ะ ข่อยก็สิหาเห็ดเล็บนี่แหละเลี้ยงน้องมานามื้อละร้อยสองร้อย
มีพี่มีน้องเบิ่ง YouTube ให้ก็เฮาก็มีแรงผลักดันในการเฮ็ดเด้อเนาะ
แม่
คันเฮาเฮ็ดแล้วว่าลุงบ่เบิ่งนี่ก็มันก็บ่มีกำลังใจเลยพี่น้อง ฝากเบิ่งแยงให้แหน่เด้อพี่น้อง ฮักกันแพงกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
มันบ่แน่บ่นอนเนาะคนเฮา
อืม ว่าคนเฮ็ด YouTube ก็หวังยอดวิวเนาะ ที่แท้จริงเลยกันว่าแม่
หวังกันไปก็ได้จะหวังไม่เสียสตังค์มันไม่ผิดกฎหมาย
<laughs>
หวังกันมาหวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ <laughs> คนจนระวังกับหวย คนป่วยละไม่หวังได้ไง
นี่ข้างในบอกเลย ว่าเวลาตัดนี่ว่าเวลาตัดเนี่ยตัดบ่เป็นอันแบบนี้
คนทุกคนก็มีความหวังพี่น้องเอ้ย ผู้ซื้อหวยก็หวังถูกหวย คนป่วยก็หวังที่จะให้มันหายให้มันเศร้า ผู้บ่าวผู้หวังผู้บ่าวผู้สาวก็หวังในความหักความรักเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อืมข่อยหักเจ้าเจ้าหักข่อยอยู่บ่ข่อยมีความหวังกับเจ้าเด้
ครับ
ยามใดเจ้าสิตกลงปรงดองกับข่อยอ้าวเป็นไปสั้นละคนเฮา
แต่ครอบครัวก็หวังแต่ว่าผัวเมียสิเลี้ยงกันได้เนาะ มีอนาคตให้ลูกพี่น้อง
โอ้ยมาหน้าหน่อยอ่ะบ่ยากดอก โรงเรียนวัดบุญ คนจบปริญญา เรียนโรงเรียนวัดเยอะแยะไป เขาก็ยังไปหอดดาวได้
เนี่ยเขาไปเลย เอาไว้จับสิ่งของนำแหน่จักหน่อย
อืม
อันนี้ก็นะครับเห็นว่าห้อยเก่ามันนะ อันนี้เอามินมิน เอาแต่กันเนาะตัดจำหลายเนาะพี่น้องมันมีแต่เนื้อมันจับหยังก็บ่ได้เก็บเลย เออว่านี่แหละ คันบ่มีเลยก็จับหยังบ่ได้ก็เจ็บเจ็บเลยมันทางเนื้อเฮา
อืม เท้ามา
เอาอันนี้อันนี้จับแห้งเลยครับอันนี้ อันนั้นกำลังสิขึ้นแน่แล้วเก่าว่าเผ็ดพี่น้อง กะคลั่มกินแน่ มันกะแต่ว่าคันบ่เผ็ดย่างดูหรือขับรถมัน
แล้วก็ตามให้พลอยมากวดเด้อ
มันเออครับผมมันกะไข่อยู่พี่น้อง เออได้นะบ่อายไปกวดหรอก ถ้าเฮาย่างดูเนี่ยกะโรคอันนี้มันเป็นโรคว่าหายขาดเนาะ ต้องคลั่มกินแล้วก็ จะได้ใส่ขาหลายนะครับใส่ขาหลายมันก็ ไข่บวมเลยพี่น้อง
คอย
สามมันสามมันเราพ่อยาอย่างมัน
คอยสร้างแล้วคอยสร้างแล้ว
โอ้ดีแท้เลยมันแม่นเท่าไหร่
สองกระปุกหกร้อยแปดสิบบาท
อ๋อของแท้เลย
ของแท้
ต้องรอโปรโมชั่นเพิ่นเนี่ยเพิ่นมีโปรโมชั่น
อันภายในเจ็ดวันถึงสิบสองวันของนะ
เจ็ดวันถึงสิบสองวัน
อืม
เอ้า คือโดดนี่
โม
ว่าได้โอนเงินก่อนเนาะ
บอ เก็บเงินปลายทาง
เออ เออเออแม่นกันจังชั่วเนาะพี่น้องเนาะ ซุมื้อเฮาก็ย้านเด้อันมิจฉาชีพมันหลายทุกรูปแบบ เฮาก็ย้านคือกันได้โอนไปแล้วบ่ได้มีซีรีส์จังได๋ พี่น้องก็ดีแสดงความคิดหลายอย่างเนาะพี่น้องก็แล้วแต่พี่น้องเนาะความคิดเห็นไผมัน แต่ว่าให้มองโลกในแง่บวกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เฮาเฮ็ดได้กันผัวเมีย คอนเทนต์ถ้าให้เกียรติพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ให้เกียรติพี่น้องเด้ออันนี้คือว่าว่าเป็นเสริมสวยน้องมนต์น้องมนต์เสริมสวยบ่าวเพชรแต่เฮาให้เกียรติ เอฟ ซี ป้าลุงพี่น้องพ่อแม่ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้ออันใดบ่สุภาพอันใดก็ให้อภัยกันเด้อพี่น้องอันนี้เฮาอยากเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่งวันนี้จะกินได้หยังแนวกินแซ่บๆแก๊สก็หมดพี่น้องเดี๋ยวไปที่เปลี่ยนแก๊สก่อนพี่น้องหาซื้อทานนำ
ถ่านก็ต้องไปบ้านเตาถ่านเขา ก็จะแพงนะสอบละสองร้อย
เออ เออ
ที่บ้านกับบุขวดถ่านข้าจะไปดำหน้าอยู่หั่นล่ะ
อันเจ้าของทานเก่าข่อยมันค่าเฮ็ดหน้าอยู่บ่ได้เฮ็ดทาน
อยู่ในเตายังไม่ได้ขวด
อืม
ข่อยซื้อน้ำพี่วันร้อยห้าสิบบาทพี่น้องสำหรับ
อืม
น้องมนต์พิเศษเลยสำหรับคนอื่นนี่บ่ได้
ว้ามันเป็นพายุอีหยังเข้าบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยอยู่ลาวก็พออยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็คือกันเนี่ยฝนฟ้าคะนองหมดทั่วโลกเลยเนาะต่อเนื่องกันอาทิตย์หนึ่งได้ไปแม่นี่
ได้แล้ว
เออฝนดีพี่น้อง
ซักผ้าก็เริ่มตากลมมา
อืมฝนดีมากแล้วก็จะไปหาอันแนวมากวดเนาะผมเจ้าแห้งกันแล้วเนาะ
แห้งแล้ว
ลูกสาวข่อยพอเฮ็ดนมให้แล่นเข้าห้องเปิดแอร์เองนอนกินนมในห้อง
มันบ่ได้ฮ้อนก็เปิดเนาะ
อืมมันติดนิสัยเพิ่นเด้ถึงอากาศสิบ่ร้อนปานใดก็ตามน้องมะนาวออกมาอยู่ทางนอกแป๊บเดียวเหี่ยเต็มตัวอืมแกก็อาจจะติดนิสัยก็ขี้แย่นะพี่น้องคนเหงื่อออกไวเสียผ้าในใส่ให้ลงไปเล่นแป๊บเดียวเท่านั้นล่ะอืมไม่พี่น้องบางคนนี่ก็มักเด้คนเฮ็ดเล็บให้ไอ้มันน้ำมนต์เนาะเพิ่นว่ามีแห้งก็มีเด้แบบเพิ่นไปเฮ็ดเล็บเฮ็ดหยังซุ่มผู้หญิงเนาะว่าเวทเคยเคยไปหับน้องมนต์นะเคยถามป้าคนหนึ่งเล่ามาอ่าบริการเสริมสวยน้องมนต์เนี่ยนะบ่เวทถามว่าป้าบ่เจ็บบ่ให้น้องให้น้องมนต์งัดเล็บอันนี้ให้แล้วว่าเรามีแห้งเด้กันกันอันงัดเขาเอิ้นเล็บสักเนาะมันว่า
เอาพอ ไปล้างมือ
เออบางคนก็ว่าเพิ่นว่ามีแห้งโอเคพี่น้อง
เอาละพี่น้อง ลาไปก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ